สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE นะครับผม วันนี้ผมมากับหัวชาร์จตัวแรงๆอีกแล้วนะครับ หัวชาร์จตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับ คุ้นๆนะครับ เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าเขาทำหัวชาร์จราคาถูกมาหลายรุ่นมากๆนะครับ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อว่า ldnio นะครับผม หัวชาร์จ ldnio เนี่ยมีหลายแบบมากนะครับ แต่ว่าที่หัวชาร์จแบบแรงๆ หกสิบห้า วัตต์เนี่ย เขามีมาหลายตัวแล้วนะครับ ผมเองก็ใช้บ่อยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา สี่ห้า ตัวแล้วนะครับ ก็คือตัว หกสิบห้า วัตต์นะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้อเสียของตัวนี้เนี่ยคือปลั๊กมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายปลั๊กไฟมันค่อนข้างที่จะหนานะครับ เวลาพกใส่กระเป๋าเนี่ยตุงมากๆนะครับผม มาเจอตัวนี้ครับ เขาทำมาใหม่นะครับ เดิมทีตัวนี้เป็น หกสิบห้า วัตต์เหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาทำรุ่น ร้อย วัตต์นะครับ ร้อย วัตต์ดียังไง ก็คือดีสำหรับคนที่ต้องการชาร์จอะไรที่เร็วๆ แรงๆ อย่างที่เห็นนะครับว่า อ่า ความแรงในการชาร์จนะครับ เขามาเต็มนะครับ ร้อย วัตต์ max นะครับผม ก็คือ ยู เอส บี Type C สอง ช่องนะครับ วิ่งที่ ร้อย วัตต์ max ได้เลยนะครับ ถ้าชาร์จช่องเดียว ส่วน ยู เอส บี Type A นะครับผม ก็ชาร์จเร็วที่ สามสิบ วัตต์ max นะครับผม ก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับ สำหรับคนที่ชาร์จกับโต๊ะคอมนะครับ พูดง่ายๆหรือว่าโต๊ะคอม ใครที่มีโน้ตบุ๊กที่เป็น Ultrabook MacBook อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องใช้ ยู เอส บี C ในการชาร์จอยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ สาม วันแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้ แล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ย เขาระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับ ผมชาร์จ สี่ ช่องพร้อมกันเนี่ย จับดูนะครับ รู้สึกว่ามันอุ่นๆแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟถึง ร้อย วัตต์แน่ๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงกับร้อนจี๋ขนาดนั้นนะครับ มันระบายความร้อนได้ดี เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในกล่องเขาให้มาเนี่ย ก็มีแค่ตัวหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จตัวนี้ขนาดเนี่ยพกพาง่ายนะครับ เทียบกับ power bank เนี่ยยังเล็กกว่าเลยนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ มี มีหัวชาร์จให้นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเนี่ยจะยาวเมตรครึ่งนะครับผม ก็ให้มาด้วยนะครับ เป็นสายชาร์จแบบถอดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินทางเนี่ย เราพกแบบนี้สายไฟมันไม่หักนะครับ ถ้าเป็นแบบมีขั้วเนี่ย ข้อเสียก็คือว่าเวลาที่เราพกใส่กระเป๋าเนี่ย มันอาจจะหักตรงขั้วได้นะครับ พอเสียบปลั๊กไปปุ๊บเนี่ยครับ ข้อดีของหัวชาร์จรุ่นแบบประเภทนี้นะครับ เขาจะมีมอนิเตอร์นะครับ บอกกำลังไฟที่ใช้ในการจ่ายไฟนะครับผม อย่างเช่นถ้าผมเสียบชาร์จมือถือเข้าไปแบบนี้นะครับ พอเสียบชาร์จไปแล้วเนี่ย เขาก็จะขึ้นเลยนะครับว่าใช้ไฟ อ่า กี่วัตต์นะครับ กี่โวลต์นะครับ กี่แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับผม เทียบให้ดูกับตัวมิเตอร์วัดไฟนะครับ อันนี้เป็นมิเตอร์วัดไฟนะครับ ผมเสียบชาร์จไปแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับผมมาดูฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น ห้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่มันขึ้นน้อยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตรงนี้มัน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันจะเต็มอยู่ละ ก็เลย อ่า ไฟมันกินไม่แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันจ่ายไฟได้เท่าไหร่นะครับผม ลืมบอกไปนะครับ เรื่องของสเปคนะครับ ยู เอส บี Type C เนี่ยครับผม ช่องแรกเนี่ยเขาจะจ่ายไฟได้ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ max นะครับ ช่องที่สองก็ หนึ่งร้อย วัตต์ max ก็จริงนะครับ แต่ถ้าจ่ายไฟที่ ทุกช่องรวมกันนะครับ ตั้งแต่ สอง ช่องขึ้นไปนะครับ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง นะครับ ช่องแรกจะจ่ายไฟได้มากกว่านะครับ คือ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แม้จะจ่ายไฟคู่กับ Type A นะครับผมก็ได้ หกสิบห้า วัตต์เท่ากัน หรือจะจ่ายไฟ สี่ ช่องพร้อมกันเลยนะครับ ช่องแรกก็จะจ่ายไฟได้ สี่สิบห้า วัตต์อยู่ดีครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครที่จะใช้งานนะครับ ช่องที่แบบจ่ายไฟเยอะๆนะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊กเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ใช้ ยู เอส บี ซี หนึ่ง นะครับ ในการจ่ายไฟเข้าโน้ตบุ๊กไปนะครับ ตอนนี้ผมเสียบ สาย ยู เอส บี ไว้พร้อมสำหรับชาร์จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชาร์จอุปกรณ์กันดีกว่าครับ ช่องแรกมาก่อนเลยนะครับ ผมให้ โน้ตบุ๊กนะครับ พี ซี นะครับผมเป็นชาร์จ พี ดี ได้นะครับ ตัวนี้รองรับ พี ดี แล้วก็ Quick Charge สี่ นะครับผม ผมเอาช่องแรกมานะครับ เสียบชาร์จ โน้ตบุ๊กก่อนเลยนะครับผม เขาเป็นสำหรับเดสก์ท็อปนะครับ ก็เสียบไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น ช่อง Type C นะครับ มันจะจ่ายไฟ ยี่สิบ วัตต์ได้นะครับ ก็ดันได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโน้ตบุ๊กผมมันต้องการแค่ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับผมประมาณ สามสิบ วัตต์นะครับ เกือบเกือบสามสิบ วัตต์ ก็เท่านี้ก็พอที่จะชาร์จได้แล้ว อ่ะ มาช่องถัดไปครับ Type C เหมือนกันนะครับ ผมเอาไปเสียบ power bank นะครับ ที่กินไฟนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับของ แซด เอ็ม ไอ นะครับ มาเสียบไปเลยนะครับ ก็ขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับผม ซี สอง มานะครับ ห้า โวลต์นะครับ แต่ว่า อันแรกสังเกตนะครับ ช่องแรกยังเป็น ยี่สิบ โวลต์อยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่าถ้าจะเสียบอะไรที่กินไฟเยอะๆนะครับ อย่างโน้ตบุ๊กเนี่ย มาที่ ซี หนึ่ง เลยนะครับผม จะได้ไฟ ยี่สิบ โวลต์แน่นอน ถัดมาก็โทรศัพท์มือถือแล้วกันครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ power bank ตัวนี้นะครับของ eLoop Orsen นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับ เสียบไปอีกช่องหนึ่ง ขึ้นชาร์จแล้วนะครับผม มาดูกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย มันขึ้นทุกช่องเลยเห็นไหมครับ หน้าจอของเขาเนี่ยครับจะบอก อ่ากำลังไฟนะครับโวลต์ที่ใช้ในการชาร์จทั้ง สี่ ช่องแบบเรียลไทม์นะครับผม ส่วนกำลังแอมป์เนี่ยครับก็จะให้เห็นแค่ ตรง ช่องแต่ละช่องที่กระพริบนะครับ สังเกตนะครับ ซี หนึ่ง นะครับ ยู เอส บี สอง นะครับ ยู เอส บี Type A นะครับผมกระพริบช่องไหนก็ไปช่องนั้นนะครับ ประมาณนี้ ให้เราเห็นว่าแต่ละช่องเนี่ย ชาร์จแรงได้เท่าไหร่นะครับผม ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าแต่ละช่องเนี่ย ไฟออกแรงแน่ๆนะครับ เพราะว่าเราเห็นกระแสไฟที่ออกตรงนี้เลยนะครับ แบบเรียลไทม์ ก็เป็นข้อดีของอาหัวชาร์จรุ่นนี้เลยครับ ก็คิดว่าคงจะเห็นภาพของเจ้า หัวชาร์จตัวแรงนะครับ รุ่น Desktop พี ดี ร้อย วัตต์ของ ldnio ตัวนี้นะครับว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับ โดยรวมที่ผมใช้งานมาเนี่ยประมาณ สาม วันเนี่ยก็กล้าบอกได้ว่าเขาชาร์จแรงมากนะครับผม เรื่องการชาร์จเข้าโน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าเสียบไว้เนี่ยยังไงไฟก็ขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนเอาไปชาร์จอย่างอื่นต่อเนี่ยก็กระจายไฟกันไป ถ้าเสียบ สอง ช่องนะครับ ช่องแรกเป็น ยู เอส บี C นะครับผม ช่องที่ สอง เป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็จะได้ที่ หกสิบห้า วัตต์บวก สามสิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆนะครับ สอง ช่องเนี่ยกำลังดีเลยนะครับผม แชร์มากกว่านั้น สี่ ช่องเนี่ยก็จะกระจายลงไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย